สวัสดีครับส่องต้นไม้คลิปนี้นะครับ ผมจะพาคุณผู้ชมมาดูการปลูกต้นยางนานะครับคุณผู้ชมครับ ไว้รอบพื้นที่นะครับ ประมาณสัก 3 งานนะครับคุณผู้ชมครับ ซึ่ง การปลูกต้นยางนาของท่านนะครับ ระยะในการปลูกนี่ค่อนข้างถี่นะครับ แล้วก็จะมีการปลูก2แถวนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับ2ต้นแรกนะครับ จากนั้นก็จะมาเจอต้นขนุนนะครับ ซึ่งขนุนก็จะมีลูกด้วยนะครับ นี่ครับต้นยางนาที่ท่านปลูกนะครับ ความเติบโตก็จะเป็นประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมครับ อายุของต้นยางนานะครับ อยู่ที่2ปีกว่าๆนะครับคุณผู้ชมครับ อายุ2ปีกว่าๆต้นยางนา เดี๋ยวจะดูระยะนะครับคุณผู้ชมครับ ระยะนี่ความห่างอยู่ที่เมตรครึ่งคูณ1เมตรนะครับคุณผู้ชม เมตรครึ่งนี่คือจากนี้มานี่นะครับ ส่วน1เมตรก็คือจากนี่ไปนู่นนะครับ ปลูกเป็นคู่กัน2แถวนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปตรงกลางให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับ ความสูงของต้นยางนานะครับ อยู่ที่ประมาณสัก3เมตร4เมตรนะครับ ลำต้นนี่ก็ถือว่า ตรงดีนะครับ มีมดด้วยนะครับ เห็นไหมครับ เป็นมดแดงนะครับไตอยู่นะครับ ในหน้าแล้งนี่สามารถมาแย่ไข่มดแดงได้นะ ถ้ามีตัวก็แสดงว่าจะต้องมีไข่นะครับนี่ครับ สวยไหมครับคุณผู้ชมครับนี่มาดูมุมนี้เนี่ยยิ่งสวยนะครับ ผมประทับใจมากเลยนะครับ มุมนี้เนาะ นี่ ดูดีมากๆเลยนะครับ ไอ้ลูกที่มันร่วงหล่นลงมานะครับ ไม่ใช่ลูกที่เป็นดอกเนาะนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าดอก เพกานะครับคุณผู้ชม ดอกเพกาหรือว่าดอกลิ้นฟ้านั่นเองนะครับ รสชาติก็จะออกขมๆนะครับ ทั้งลูกทั้ง ผลของเขานี่ก็จะขมๆหน่อยนะครับ ต้นของมันอยู่ตรงนี้นะครับ ใกล้ๆกันนี่เลยนะครับ เนี่ยนะครับ นี่คือต้นเพกาหรือว่าต้นลิ้นฟ้านะครับ ต้นก็จะเป็นแบบนี้นะ หนึ่งต้นก็จะแตกออกเป็น2นะครับ ดูต้นยางนาของเราต่อนะครับ กับต้นไม้2ปีกว่าๆเติบโตได้เท่านี้นะครับ ถือว่าไม่ธรรมดานะครับ การปลูก2แถวเนี่ยนะครับ ในระยะ 1.5 เมตรคูณ1เมตรเนี่ย ถามว่าถี่ไหมนะครับ การปลูกแค่2แถวเนี่ยนะครับ ถึงถี่เท่านี้ก็สามารถที่จะเติบโตได้นะครับ ระยะยาวๆเนี่ยเพราะว่า เขามีพื้นที่นะครับในการรับแสงฝั่งขวานะครับ ต้นนี้ก็สามารถรับแสงจากฝั่งขวาได้ง่ายๆส่วนต้นเหล่านี้นะครับ ก็สามารถรับแสงฝั่งซ้ายได้นะครับ เขาก็สามารถเติบโตได้นะครับ แต่ถ้าปลูกหลายๆแถวเนาะคุณผู้ชมครับ ผมไปดูมาหลายที่แล้วนะครับ ก็จะไม่โตนะครับ ก็จะสูงยาวเรียวขึ้นไปนะครับ ถือว่าเป็นต้นไม้ที่ งดงามเลยนะครับคุณผู้ชมครับ ใบต่างๆนี่ก็ถือว่า เขียวเข้มดีนะครับ ดูดีเลยนะครับ ต้นนี้จะสูงกว่าเพื่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะกำให้ดูนะครับ ผมจะกำรอบไหมนะครับนี่ครับ กำไม่รอบนะครับนี่ ไม่ว่าใครก็ตามแต่นะครับ ที่ปลูกต้นไม้แล้วได้ต้นไม้ขนาดนี้นะครับ ผมเชื่อว่าทุกท่านทุกคนเนี่ยนะครับ ย่อมประทับใจอย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็รอดูเขาเติบโตนะครับ คนที่ปลูกต้นไม้นะครับ เท่ากับว่าท่านเป็นคนที่ให้ชีวิตนะครับ ให้ชีวิตอะไรบ้างนะครับ หนึ่งนะครับสำหรับชีวิตมนุษย์นี่ ในระยะยาวนะครับ ถ้าท่านต้องการไม้ไปใช้ประโยชน์ท่านก็สามารถที่จะเอาไม้ไปใช้ประโยชน์ได้นะ ตัดไม้ไปทำบ้านทำเรือนนะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ หรือว่าเอาไปขายนะครับ เวลาเราขัดสนจริงๆนะก็สามารถที่จะตัดไม้ที่เราปลูกไปขายได้ ครับ ยิ่งทุกวันนี้เนาะนะครับ มีกฎหมายที่ ให้คนที่ปลูกต้นไม้เนี่ยครับ สามารถตัดต้นไม้นะครับ หรือว่าขายต้นไม้ได้นะครับ คนปลูกต้นไม้จึงเยอะขึ้นนะครับ เพราะว่าไม่เหมือนสมัยก่อน สมัยก่อนนี่ตัดต้นไม้นี่ตัดยากเนาะครับ ตัดแต่ละทีนะครับต้องไปขออนุญาตนะครับ ต้องมีการไปขึ้นทะเบียนสวนป่าอะไรทำนองนี้นะครับ แต่ว่าทุกวันนี้เนาะขอแค่ท่านนะครับ มีเอกสารสิทธิ์ของท่านไม่ว่าจะเป็นนส3อะไรก็ตามแต่เนาะครับเป็น โฉนดที่ดินนะครับ ยิ่งดีนะครับ ตาคุดแดงคุดอะไรนี่นะครับ ท่านก็จะได้ สิทธิ์ในการตัดต้นไม้นะครับอุ้ยคุณผู้ชมครับ สวยมากๆเลยนะครับ มุมนี้เนาะ มะพร้าวนะครับ ที่ท่านปลูกไว้ก็เติบโตงดงามนะครับคุณผู้ชมครับ ยางนานะครับ ที่ปลูกใหม่นะครับ อายุยังไม่เยอะนะครับ ก็เติบโตงดงามเช่นกันนะครับ สวยงามจริงๆนะครับ ผมเคยไปดูหลายต่อหลายที่นะครับ หลายต่อหลายสวนที่มีการปลูกต้นยางนาเนาะ ในระยะ 3 4 5 ปีแรกนี่เนาะคุณผู้ชมครับ ไม่ว่าจะเป็นสวนของใครนะครับ สภาพเห็นแต่แบบนี้ทั้งนั้นเลยนะครับ คือเขาจะสวยนะครับ ทรงเขาจะตรงก็จะสวยนะครับ แม้กระทั่งสวนของผมเองก็ตามแต่เนาะ เห็นใบเขียวๆนะครับ ก็จะ ประทับใจมากๆนะครับ แต่คุณผู้ชมครับ ถ้าคุณผู้ชมปลูกถี่มากๆนี่นะครับ ระยะต่อไปมันไม่โตจริงนะครับคุณผู้ชม <laughs> ผมไปดูมาหลายที่แล้วนะครับ อันนี้ก็อยากจะ บอกไว้นะครับ อยากจะ เป็นการแชร์ประสบการณ์นะครับ คุณผู้ชมจะเชื่อผมไม่เชื่อผมก็ตามแต่นะครับ แต่ว่าถ้าคุณผู้ชมปลูกนะครับถี่ๆมากๆนี่ครับเมตรคูณเมตรเนาะ นานๆไปนี่มันจะไม่อ้วนนะครับ คุณผู้ชมสามารถตัดสางเอาไปใช้ประโยชน์ได้ไปเผาถังเผาถ่านอย่างเงี้ยได้หมดเลยนะครับ ส่วนใครต้องการที่จะได้ต้นไม้โตเร็วๆนะครับปลูกห่างๆครับก็ได้เช่นกันนะครับ อย่างที่บอกครับอยู่ที่ความประสงค์ของเราว่าเราต้องการแบบไหนนะครับ ถ้าเราต้องการปลูกถี่ก็ปลูกได้นะครับ เอาตามใจคุณผู้ชมเลยนะครับ ทุกคนที่ปลูกต้นไม้ผมจะชื่นชมมากๆนะครับ นี่ครับ มีมดดงมดแดงด้วยนะครับ ถือว่าท่านทำบุญกับมดด้วยนะครับ แล้วก็อาจจะมีพวกนกพวกอะไรมาเกาะอาศัยก็ถือว่าท่านได้ทำบุญกับมดต่างๆด้วยนะครับ ไส้ดงไส้เดือนนะครับ ก็จะมีพื้นที่ในการมานะครับมาทำรังทำอะไรอยู่ใต้ต้นไม้นะครับ เพราะว่าแถวนี้จะมีแร่ธาตุมีอาหารนะครับ ก็จะช่วยกันดูแลนะครับ ต้นไม้ก็ได้ประโยชน์จากไส้เดือนเนาะมีคนมาพรวนดินให้นะครับ มีผู้มาพรวนดินให้ ส่วนไส้เดือนก็ได้ประโยชน์นะครับ จากต้นไม้ก็คือ มีพื้นที่ที่สามารถให้อาหารนะครับของเขานะครับ ก็ได้ประโยชน์ร่วมกันนะครับมาดูต่อครับคุณผู้ชมครับ บริเวณข้างฝั่งนี้นะครับ เป็นข้าง พื้นที่นะครับ ที่มีการปลูกเพียงแถวเดียวนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นสวนอ้อยนะครับคุณผู้ชมครับ ต้นไม้ก็เติบโตได้งามเลยนะครับ การปลูกแถวเดียวนี่ทำให้เขาไม่มีที่เบียดนะครับ ไม่มีเพื่อนมาเบียดเขาก็เติบโตได้นะครับ แม้ว่าจะปลูกระยะ เมตรหนึ่งนะครับ หรือว่า 1.5 เมตร ดังที่คุณผู้ชมกำลังเห็นนี้ก็ตามแต่นะครับ ครับ เจ้าของนี่มีการมา ตัดนะครับ ตัดกิ่งข้างๆออกด้วยนะครับคุณผู้ชมครับเห็นไหมครับมีร่องรอยการตัดนะครับ แสดงถึงการดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดีนะครับนี่ครับ อย่างที่ผมบอกว่ามีประโยชน์ต่อมดเห็นไหมครับ เขาสามารถ อาศัยต้นไม้นะครับ เป็นแหล่งหาอาหารได้ นะครับนี่ มันไม่โฟกัสเนาะจุดโฟกัสให้มันก่อนนะครับนี่ครับ มดแดงมันมีอาหารเนาะนี่ครับ เหมือนจะเป็นตัวไส้เดือนจริงๆเลย ผมพูดถึงไส้เดือนกับมดแดงนะครับมาเจอจริงๆนะครับนี่มดแดงก็ลากไส้เดือนขึ้นไปนะครับ เป็นอาหารของเขานะครับ ต่อไปเนาะ ระบบนิเวศ ครับสมบูรณ์ได้ด้วยการสร้างของเรานี่แหละนะครับ การปลูกป่าของเรานะครับนี่ครับรังมดแดงเห็นไหมครับ แดงสร้างรังอยู่ตรงนี้นะครับ ถือว่าเป็นความงามนะครับ ความงามทางธรรมชาตินะครับมดแดงเขามาเองนะครับคุณผู้ชม เพียงแต่มีต้นไม้เขานะครับเขาก็มานะครับ ส่วนเราก็จะได้ไข่ในระยะต่อไปนะครับนี่ครับ ร่องรอยการตัดกิ่งออกมานะครับ ออกมานะครับ ก็ ทำให้ต้นไม้มันยืดนะครับ ยืดตัวตรงได้สวยงามยิ่งขึ้นนะครับ อยากจะเชิญชวนนะครับคุณผู้ชมครับ ใครต้องการที่จะร่วมกันสร้างโลกนะครับ สีเขียวนะครับ มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของผู้สร้างผู้ให้ด้วยกันนะครับ โดยการปลูกป่านะครับ คนละต้น2ต้นคนละเล็กคนละน้อยนะครับ คุณผู้ชมสามารถเป็นผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่ได้นะครับ ผ่านการปลูกต้นไม้ของท่านนะครับ ต้นไม้ก็ไม่ได้แพงเลยนะครับต้นละ10 บาทเพาะเองก็ได้นะครับ ไปเก็บเม็ดมาเพาะนะครับ หรือว่าศูนย์เพาะชำกล้าไม้ต่างๆนะครับ ของรัฐบาลก็มีการ เพาะชำแล้วก็แจกฟรีให้กับประชาชนนะครับ เพียงแต่ว่าท่านมีเอกสารว่าท่านจะไปปลูกตรงไหนเนาะนะครับ ยืนยัน ครับท่านก็สามารถที่จะไปรับกล้าพันธุ์ไม้ได้นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะจบไว้เพียงเท่านี้เนาะนะครับ8 นาทีเศษนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ